สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องเที่ยวไทยกันพาท่านผู้ชมมาที่ร้านกาแฟคาเฟ่สไตล์โฮมี่ในจังหวัดพะเยา เหมือนมาบ้านเพื่อนในต่างจังหวัด เรามากันที่ร้านบ้านต้นเต๊า Coffee and Food ณ บ้านบัว ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา ร้านกาแฟบ้านต้นเต๊านั้นจะอยู่ทางฝั่งตะวันตกของกวานพะเยา การเดินทางหากเราเดินทางมาจากทางฝั่งในเมืองทางฝั่งตะวันออกของกวานพะเยาแถววัดศรีโคมคำจะสามารถเดินทางได้สองเส้นทาง คือเดินทางทางเส้นทางเหนือของกวานพะเยา หรือเดินทางทางเส้นทางใต้ของกวานพะเยา จะเป็นถนนเส้น หนึ่งหนึ่งเก้าสาม ระยะทางพอกันประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาที ร้านกาแฟบ้านต้นเต๊านั้นจะอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญของจังหวัดพะเยา คือที่วัดอนาลโยทิพยาราม ที่ตั้งอยู่บนดอยบุษราคัมที่หากมาจังหวัดพะเยาก็ไม่ควรพลาดที่จะต้องมาวัดนี้ซึ่งห่างจากร้านกาแฟบ้านต้นเต๊าเพียง สิบ นาที เรามาถึงกันแล้วนะครับ ร้านกาแฟบ้านต้นเต๊า Coffee and Food ณ บ้านบัว ภายในร้านบรรยากาศเหมือนบ้านหลังเล็กๆ ที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ ติดริมลำธารบรรยากาศร่มรื่นสงบท่ามกลางธรรมชาติเหมือนมาบ้านเพื่อนต่างจังหวัดยังไงอย่างนั้นเลยครับ บรรยากาศชิลมาก ภายในร้านนั้นจะอยู่ภายใต้ร่มเงาของต้นเต๊า ซึ่งเป็นที่มาของชื่อร้านบ้านต้นเต๊า ต้นเต๊านั้นเป็นไม้มงคลประจำพื้นถิ่น บ้านต้นเต๊านั้นเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านบัว หมู่บ้านต้นแบบวิถีเศรษฐกิจพอเพียงระดับประเทศ ภายในมีทั้งบ้าน คาเฟ่ และโฮมสเตย์ที่สามารถรองรับแขกผู้มาเยือนให้ได้สัมผัสกับธรรมชาติความสงบเรียบง่าย ทางเจ้าของร้านบ้านต้นเต๊าบอกไว้ว่า บ้านต้นเต๊าเป็นบ้านของพวกเรา เป็นผู้มาอยู่ใหม่ในชุมชนบ้านบัว มีพื้นที่รับแขกขนาดย่อมสำหรับผู้มาเยือน เราอยากนิยามที่นี่ว่าบ้านกาแฟไม่ใช่ร้านกาแฟ บ้านกาแฟบ้านต้นเต๊าคือพื้นที่สื่อกลางระหว่างชุมชน วิถีท้องถิ่น ธรรมชาติ และเพื่อนผู้มาเยือน ทางด้านหลังของร้านนั้นจะอยู่ติดกับริมน้ำตุ่น แม่น้ำสายหนึ่งของต้นกำเนิดกวานพะเยา บ้านกาแฟบ้านต้นเต๊านั้นจะมีทั้งอาหารและเบเกอรี่ อาหารนั้นมีเมนูพื้นถิ่นภาคเหนือ อาทิแกงฮังเลไส้อั่ว ที่ปรุงขึ้นพิเศษด้วยสูตรของทางร้าน มีทั้งเมนูพื้นถิ่นและเมนูพื้นถิ่นที่นำมาฟิวชั่น อาหารอร่อยเสิร์ฟมาพร้อมกับการจัดจานที่น่ารับประทาน ในเมนูอาหารนั้นมีทั้งดอกไม้และใบไม้ที่ตกแต่งลงในจาน ล้วนแล้วมาจากสวนเล็กๆภายในบ้านและหมู่บ้านแห่งนี้ เบเกอรี่ของทางร้านก็เป็นเบเกอรี่โฮมเมดที่ทางร้านทำขึ้นเอง โดยคัดสรรวัตถุดิบเกรดพรีเมียม มุ่งเน้นพัฒนาสูตรเพื่อสุขภาพที่ดี นอกจากอาหารและเบเกอรี่แล้วก็ยังมีเครื่องดื่ม มีทั้งกาแฟสด ชาและเมนูอื่นๆให้เลือกหลากหลาย ส่วนหนึ่งผ่านการออกแบบเมนูโดยใช้วัตถุดิบในสวนและผลไม้ตามฤดูกาล เดี๋ยวเรามาดูเมนูอาหารที่แอดมินสั่งมาในมื้อนี้กันครับ เริ่มต้นด้วยข้าวแกงฮังเล ข้าวจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ เสิร์ฟมาพร้อมกับแกงฮังเลที่อยู่ในถ้วยเบญจรงค์ และก็มีดอกไม้อย่างดอกอัญชันและใบไม้จัดจานอย่างลงตัวและสวยงาม นอกจากจะอร่อยแล้วก็ยังสามารถถ่ายรูปสวยๆได้เลยครับ เมนูนี้ราคา เก้าสิบ บาท ถัดมาจะเป็นข้าวน้ำพริกต้นเต๊า เมนูนี้ราคา เก้าสิบเก้า บาท มาต่อกันด้วยข้าวกะเพราไส้อั่วโฮมเมด จานนี้ราคา แปดสิบเก้า บาท ต่อกันด้วยสปาเกตตี้ไส้อั่วราคา แปดสิบเก้า บาท ทานอาหารกันเสร็จแล้วก็มาดูในส่วนของเครื่องดื่มกันต่อครับ แก้วแรกเป็นชาอัญชันน้ำผึ้งมะนาวราคา หกสิบห้า บาท ต่อกันด้วยอัญชันนมชมพูราคา หกสิบ บาท เมนูนี้เป็นน้ำผึ้งมะนาวโซดาราคา หกสิบ บาท แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยนมอัลมอนด์น้ำผึ้งราคา หกสิบห้า บาท เรียกได้ว่าทุกแก้วมาจัดมาสวยเลยครับ สามารถถ่ายรูปเช็คอินได้ทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเลยครับ ก่อนจะกลับมาต่อกันอีกนิดครับกับเบเกอรี่โฮมเมดของทางร้าน สั่งมาเป็นเค้กมะพร้าวราคา ห้าสิบเก้า บาท แล้วก็เค้กแครอทราคา หกสิบเก้า บาท คลิปนี้แอดมินพาท่านผู้ชมมาเติมพลังกันแล้วทั้งอิ่มท้องและอิ่มใจกับบรรยากาศของร้านที่บ้านกาแฟบ้านต้นเต๊า Coffee and Food ณ บ้านบัว ตั้งอยู่อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา สำหรับคลิปหน้าช่องเที่ยวไทยกันเราจะพากันไปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเที่ยวไทยกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ